คิดอะไรขึ้นมารีบละรีบทิ้งเป็นการฝึกอุปนิสัยในการละความเพลิน การละความเพลินคือการละชาติคือการละภพสองสิ่งเนี้ยนักปฏิบัติไม่ค่อยทราบกันว่าสองสังโยชน์ตัวนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูงที่ผู้เจ้ายุบจากห้าสังโยชน์มาเหลือสองสังโยชน์สำคัญมาก อาจารย์สั่งสมมาเนี่ยนะข้อมูลมาเนี่ยมาเห็นตัวเนี้ยมันมีประโยชน์ต่อพวกเรามากเลยและเป็นสิ่งที่อาจารย์เองก็ไม่เคยรู้มาก่อนและเชื่อว่านักปฏิบัติทั้งหลายก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่ารูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาถูกย่อมาเหลือสองคืออุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิและภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานินี่เป็นความง่ายและเข้าใจง่ายว่าคิดขึ้นมามันจะโยงไปสู่พระสูตรที่พระเจ้าบอกบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดคุณนะกำลังคิดเรื่องอะไรก็ตามสิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เรากำลังคิดเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยให้รู้เลยว่าตรงนั้นวิญญาณ หลุดออกจากกายแล้วไปตั้งอยู่ในธาตุนั้นแล้ว เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วเนี่ยการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีภพใหม่เกิดขึ้นแล้วนะและนี่คือเอาไปใช้ตอนจะตายนะเวลาโยมจะตายปุ๊บเนี่ยนะมันก็เหมือนเดิมแหละจิตมันก็จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับเนี่ยและถ้าคุมตรงนี้ไม่ได้นั่นคือที่เกิดของเราอัตภาพใหม่ของเราอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ในช่วงโควิดนี้ญาติโยมที่วัดก็ตายไปหลายคน ป่วยหลายคนนะรวมทั้งภิกขุเราก็ป่วยเจ็บกันหลายคน ได้เห็นถึงความชัดในชรามรณะในความไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลายเย็นนี้เราอาจจะตายก็ได้พรุ่งนี้เราจะตายก็ได้พระเจ้าไม่ให้เราประมาทต่อความตายนะ ดังนั้นง่ายที่สุดวันนี้รู้ลมหายใจละความเพลินจบแล้วแค่นี้ขณะที่ละความเพลินมันไม่ใช่แค่สมถะ มันเป็นวิปัสสนาในตัวมันเป็นการละภพและชาติซึ่งภพชาติเป็นสังโยชน์เบื้องสูง เรากำลังละสังโยชน์เบื้องสูงต้องมองให้ออกว่าการละความเพลินและกลับมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจคือการละสังโยชน์เบื้องสูง และถ้าเราละสังโยชน์เบื้องสูงได้สังโยชน์เบื้องต่ำไม่ต้องพูดถูกละไปด้วย เราตัดต้นไม้ที่โคนเหมือนผู้เจ้าตรัสกับพระเจ้าสักยมหานามะตัดต้นไม้ที่โคนล้มหมดกิ่งก้านใบนะออกมาจากแก่นธรรมตัวนี้ข้อธรรมใดก็ตามล้มไปหมดแต่มันไม่ง่ายเพราะว่าอะไรความคิดเรามันเร็วไงเมื่อความคิดเราเร็วผู้เจ้าจึงให้แบ่งความคิดเป็นสองกลุ่มกุศลอกุศลแค่นั้นเองเลี้ยงกุศลไว้อกุศลรีบละรีบทิ้งหลักการแค่นี้พอแล้วง่ายๆแล้วเราก็ยังทำงานได้เราเป็นอริยบุคคลในเพศฆราวาสได้ซึ่งเราไม่ค่อย